ได้ภายใน1 เดือน ที่เราต้องมาเลือกเองเลือก ก็ไม้ที่สามารถที่ว่าทำไปได้
เราทำสัญญาณมันได้
เอาจริงๆเลยนะครับ ต้องย้อนไปประมาณ4 ปีที่แล้ว ผมเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะลันตาซึ่งโรงแรมแห่งนั้นก็ตั้งอยู่บน location ที่ว่าติดหาด ติดชายทะเล แล้ว ทุกๆหน้า low เนี่ย low season เนี่ยครับมันจะมีพวกไม้เศษขยะไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเศษไม้เศษ พลาสติกอะไรต่างๆมันจะลอยมาติดชายฝั่ง มา แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนั้น ได้มองออกไปหน้าชายทะเลและก็เกิดคำถามมากับผมว่าจิ๊บ ไม้พวกนี้เอามาทำอะไรเกิดประโยชน์ได้มั้ง พอจบคำถามนั้นได้สักพัก ก็มี Messenger ข่าวมาส่งรูปภาพมาผมโดยที่ว่า ผู้ชายคนนั้นนะครับไม่รู้ว่าไปค้นหา ภาพมาจากไหนมันเป็นภาพที่ว่าเกี่ยวกับไม้ลอยเล่ แต่มันไม่ได้ว่าเป็นภาพเป็นรูปต่างๆนะครับมันเป็นภาพที่ว่า เอาไม้มาเรียงกัน ให้มันมีความแตกต่าง ครึ่งวงกลม วงกลมสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนี่ยครับมันเป็นงานแบบนี้เข้ามาหาผมก่อนเดี๋ยวผมก็มีพอได้ผมได้เห็นภาพนั้น ผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่า ศิลปิน ชายผูกกันชายดินสอชายซี่ สาดภาพออกมาวาดภาพออกมาเป็นรูปต่างๆ แต่ผมคิดว่าเนี่ย ผมจะเอาของพวกเนี้ยมาทำเป็นรูปต่างๆว่ามันจะได้ไหม ต่างๆที่ว่าผมมัน ไม่เคยเรียนรู้ไม่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับงานศิลปะ มาก่อน แต่ผมก็มาเรียนรู้ด้วยตัวเอง จนเกิดงานมาชิ้นหนึ่งเป็นงานชิ้นแรกที่ผมทำออกมาโดยที่ไม่ใช้ดินสอวาดไม่ใช้สีเขียนแต่ใช้เป็นพวก วัสดุที่มาจากทะเล ทุกอย่างที่มาจากทะเล เนี่ยครับโดย ภาพชิ้นนี้ครับมันเป็นภาพหน้าภาพในหลวงร.9 ภาพในหลวงร.9ครับผมโดยที่ว่าภาพนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นทรายไม้ลูกมะเดื่อทุกอย่าง ใช้มาจาก ทะเลหมด ที่ว่าเป็นพวกเศษขยะหมดทุกอย่างคืออยู่ในนี้ มันมีแค่ช่อง3อย่างที่ว่ามันต้องสื่อคือ1กาว 2สีจะต้องบ่มาทาบนไม้ทำเป็นแบ็คกราวด์ แล้วก็ ตัวไม้นี่ก็ต้องซื้อมาครับ ที่เหลือก็คือห้ามาจาก ทะเลหมดนี่คืองานชิ้นแรกของผมที่ผมได้รังสรรค์มันออกมาและผมก็เกิดความภาคภูมิใจมาก หลังจากงานชิ้นนี้ออกมา ได้ไม่นาน มันก็มี ออเดอร์เป็นปลากระเบน ทำเป็นโคมไฟ ซึ่งออเดอร์นี้มาจากภูเก็ต หรือมันเป็นอะไรที่ว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยเราลืมทำงานตรงเนี้ย มันไม่เสียเวลา มันมีค่าที่สุด และก็ยิ่งไปกว่านั้น ผมทำให้เศษขยะกลับมามีมูลค่าได้ และผมก็เชื่อนะครับว่า ทุกคนก็สามารถทำมันได้ ถ้าทุกคนมีความพยายามมุ่งมั่นอดทน เอาใจใส่ในงานที่ตัวเองทำและมันจะออกมาดีเสมอ ผมเชื่อไว้และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้ มันก็ง่ายๆ100 คนถ้าเกิดว่าช่วยเก็บเศษมาทำนู่นทำนี่ทำทุกต่างสิ่งต่างๆตกแต่งบ้านตกแต่งบาร์ตกแต่งร้านอาหาร เชื่อผมแล้ว ทะเลบ้านเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น ทะเลบ้านเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้น แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ผมก็ ฝากผลงาน ไว้ด้วยนะครับ ฝากผลงานไว้ถ้าว่าใคร ติดต่อมาอยากจะได้ อะไรจริงๆผมก็ทำตามออเดอร์นะมันมีงานที่ผมทำตั้งไว้แล้วก็มีลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็ซื้อกลับไปกับงานที่ว่ารับทำตามออเดอร์ไม่ว่าจะว่าคุณอยากได้อะไรก็แค่บอกมาแต่ผมจะ รังสรรค์ขึ้นมาให้ด้วยวัสดุลอยเลนี่แหละครับ ผมทำให้จากเศษขยะที่ไม่มีค่าลอยเกลื่อนกลาดอยู่เต็มทะเลทุกคนเมินเฉยทุกคนเก็บไปทิ้งบาง ผมได้ พาเขามันมาทำให้มันเกิดมูลค่าสำหรับตัวผม หลังจากนั้นก็มีคนจากภูเก็ตติดต่องานมาให้ทำปลากระเบน ผมก็ทำออกไปให้เขาและเขาก็ชื่นชอบในผลงานของผมมาก หลังจากนั้นไม่นานผมก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนมีคนเข้ามาติดต่อให้ทำงาน หลังจากปลาเป็นกลุ่มไฟแล้วหลังจากรูปในหลวงแล้ว ผมก็เริ่มคิดว่า มันต้องมีอะไรที่ว่าทำได้อีก ให้มันเป็นรูป ทำโครงสร้างมันขึ้นมา แต่ทำให้มันเป็นรูปจนมาเป็นพวกอย่างเช่นว่าวไทย อะไรจำพวกเนี้ยครับเป็นว่าวไทยเป็น ปลาเป็นรูปต่างๆที่ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ แต่ผมก็ทำมันออกมาได้ ถามว่าสวยไหม ไม่รู้ในสายตาคนแต่ในสายตาผมว่ามันมีค่า มันมีค่า สำหรับตัวผมเพราะผมทำมาด้วยความตั้งใจและมุ่งมานะอดทน หลังจากงานชิ้นนี้ผมก็ อย่างว่าคนเราอย่าหยุดพัฒนาการตัวเองเราต้องมีการพัฒนาตัวเอง อย่างไม่มีขีดจำกัดเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราก็สักวันมันจะต้องค้นพบในสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก มันมีไม่กี่คนหรอกครับที่ว่าจะอยู่กับสิ่งที่เรารัก และสิ่งที่ใช้อยู่ในที่แห่งๆเดียวกัน มันมีอยู่น้อยมาก แต่ผมก็คือ คนดีโชคดีคนหนึ่งที่อยู่กับสิ่งที่รักและสิ่งที่ใช้เพราะสิ่งที่ใช้นี่คือมันสร้างมูลค่าให้ผมได้สิ่งที่รักก็คือผมทำโดยไม่เบื่อมัน ผมทำโดยที่ว่าผมมีความพยายามความมุ่งมานะกับมัน อยู่กับมันตลอดเวลาอยู่จนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้ว หลังจากนั้นก็ผมก็ได้รังสรรค์ผลงานออกมาเรื่อยๆจะเป็นปลาฉลามเนี่ยครับจะบอกพวกนี้ครับ ปลาโลมา ไม่ว่าจะเขาจะพาไปทำเป็นโคมไฟหรือว่าไปเป็นแบบโชว์เพื่อนโชว์ไว้เฉยๆก็ได้ จริงๆแล้วออเดอร์มันมีมาครับแต่ว่าตรงนี้คือผมเอามาทำไม่หมดนะครับเป็นพวกปลาใบปลาทูน่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือเนี่ย มาจาก ไม้ในทะเลล้วนๆ